สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาถึงที่แม่น้ำ อยู่กลางป่ากลางเขา สวยมากแล้วก็บรรยากาศชวนแบบพักผ่อนผ่อนคลายมากเลยนะครับผม โอ้บรรยากาศอย่างนี้หาได้ยากมากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ค่อยจะมีที่ไหนได้ให้ดูและให้เห็นแล้วนะครับผม หาได้ยากจริงๆครับ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะ ครับ สวยจริงๆครับบรรยากาศอย่างนี้ หาดูได้ยากจริงๆ มีต้นบอนป่าด้วยครับผม บรรยากาศดีจริงๆเลยครับผม สวยจริงๆครับ มีกันน่าพักผ่อนน่าผ่อนคลายจริงๆเลยนะครับผม โอ้โห ไม่เห็นตัวนี้แล้วก็สยองเสียวเลยครับผม สยองเสียวจริงๆครับ อันนี้เขาเรียกว่า ตัวอะไรฮะเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ หนอนเป็นหนอนแบบ ภาษาพื้นที่เขาเรียกว่า เอ๊ะตัวอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ตัวไหนใดเนี้ยมีพิษร้ายแรงมากเลยครับผม ตัวนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนวิถีชีวิตชนบท ในป่าในเขานี่ ถ้าเจอตัวนี้ไปถูกขนตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ รักษาหายยากมากเลยครับผม ต้องคนมีวิชาเก่งคาถาอาคมจริงๆถึงจะรักษาได้นะครับหรือว่าคนที่มีวิชาจริงๆ ถึงจะรักษาได้นะครับ เพราะสมัยแต่ก่อน ไม่มีโรงพยาบาลนะครับก็รักษาหายยากมากเลย ต้องใช้คาถาอาคมเป่าอย่างเดียวครับผมหรือว่ามีเทคนิคมีวิชาทาง ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ ถึงจะรักษาหายได้นะครับ ภาษาพื้นที่เขาเรียกว่าแมงบ้งนะครับ แมงบ้งแดงตัวนี้นะฮะโอ้พิษร้ายแรงจริงๆนะครับผม ไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยอย่าไปแตะต้องมันเลยนะครับ อย่าไปสัมผัสมันเลยอันตรายจริงๆครับผม ครับ ก็ มันเกือบจะโดนแล้วนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเกือบจะโดนเผลอไป หยิบมาแล้วนะครับผม ก็ นำมาฝากเป็นข้อคิดเป็นการเตือนใจให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ว่าอันตรายจริงๆครับสำหรับแมงบ้งตัวนี้นะครับผม ก็ จะพาท่านชมดู สวนป่านี้นะครับผมว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ แม่น้ำนี้นะครับผม บรรยากาศดีจริงๆครับผม นี่ครับ พาดูบรรยากาศดูนะครับว่าแม่น้ำ น่าเที่ยวอย่างไรนะครับผม วิถีชีวิตการเที่ยวป่านี่ เที่ยวธรรมชาตินี้นะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่มีความสุขมาก อย่างหนึ่งนะครับผม แต่ ก็มีข้อ ยกเว้นคือมีข้อเตือนใจว่า ต้อง รู้จักกันระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะมีสิ่งพิษ มีสัตว์ สิ่งที่มีพิษร้ายเนี่ยรอบตัว อยู่ละแวกนั้นด้วยนะครับผมถ้าเราไม่ ระวังจริงๆเกิดไปเหยียบถูกงูบ้าง มีสัตว์มีพิษมีแมงบ้งมีหนอน อันตรายหลายสิ่งหลายอย่างด้วยนะครับผม ก็ต้องรู้จักกัน ป้องกันตัวอย่างดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เที่ยวเพลินแล้วก็ ไปเจอสิ่งอุบัติเหตุที่อันตรายด้วยนะครับผม อันนี้คือเป็นการเตือนใจให้กับ ครอบครัวเพื่อนฝูงมิตรภาพด้วยนะครับผม บรรยากาศสวยจริงๆครับ เดี๋ยวจะ นำพาท่านไปชมดู บรรยากาศต่อไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ ค่อนข้างจะลำบากกันแต่ว่าจะ พาไปดูนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศสวยมากครับผม มีแขกต่างชาติ ก็มาชมดูน้ำตกตรงนี้ อยู่ สองคนหรือว่าสองคนนี้นะครับผม ก็ บรรยากาศก็ดูดีครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยจริงๆครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศน่าเที่ยวน่าดูมากเลยครับผม แต่ก็มีสิ่งอันตรายต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเที่ยวเพลินจนลืมตัวนะครับผม เวลาเหยียบก้อนหินอะไรต่างๆ ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเหยียบไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวเจอหิน โดนหินร่วงก็อันตรายนะครับ ครับ โอเค นำพาท่านมาชมบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ